ดาวจึงส่องแสงสุดที่แรงมี มาด้วยกันทางนี้ที่สว่าง
บทความตรงนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
ถ้าจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งให้เริ่มต้นจากความเชื่อ
เข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน
และความชอบของตัวเอง
ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน
จึงไม่แปลกว่าถ้าเรามาเก็บเกี่ยวจากรอบเรียนรู้ในนี้วันนี้เราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าเราจะได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่กลับมาวิเคราะห์นิดนึงนะครับกลับมาไตร่ตรองนิดนึงว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้วอ่ะเราชอบไหมเราคิดว่ามันใช่ไหมและเราเชื่อไหมนะครับสำคัญที่สุดเลยกับเนื้อหาที่อยากจะแบ่งปันในวันนี้ก็คือนะครับ
เรามาสร้างฝันด้วยกันได้
สิ่งที่เราได้ยินในวันนี้นะครับมันคือสิ่งที่เราจะต้องมาคิดต่อว่า ถ้าเราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเราจะได้ยินอะไรมาเราสลัดออกไปแล้วนะครับในสิ่งที่มันอยู่ในสมองแล้วความเชื่อที่เราอาจจะหลงผิดนะไม่ไม่ถึงกับหลงผิดหรอกความเชื่อที่เราด่วนสรุปไปนะว่าตัวเราเองน่าจะเป็นอย่างนั้นเราจะได้ยินมาอย่างนี้ เอ็ม สตาร์ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลองตัดออกไปก่อนแล้วมาคิดว่าถ้าสมมติว่า เอ็ม สตาร์ มันจะทำให้ชีวิตเรา move on แล้วเรากำลังจะ move on จะก้าวต่อไปกับชีวิตของเราเองเนี่ย มันใช่ เอ็ม สตาร์ ไหมและ เอ็ม สตาร์ มันเป็นสิ่งที่เราจะเชื่อและเราจะชอบหรือไม่นะครับ สำคัญที่สุดนะครับ สิ่งที่เราอาจจะคิดว่าไม่เชื่อไม่ชอบเนี่ยนะครับแล้วถ้าบังเอิญมันเป็น เครื่องมือคือเครื่องมือ เอ็ม สตาร์ เนี่ยมันสามารถตอบสนองเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราได้ เราจะคิดยังไง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พวกเราลองลองตั้งใจเก็บเกี่ยวลองตั้งใจฟังนะฮะว่าถ้าเราจะ move on กับชีวิตของเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเลยอย่างที่บอกไปฮะที่เราฟังมาทั้งหมดมันต้องเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจาก mindset ของเรา mindset คือวิธีคิดของเราก่อนต้องจัดระเบียบวิธีคิดของเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมานะก็คือจัดระเบียบเรื่องราวของทักษะที่เราควรจะมี บางอาชีพหลายๆงานที่เราทำนะ mindset เราต้องการประสบความสำเร็จเราอยากได้นั่นเราอยากได้โน่นเราอยากได้อะไรที่มันสูงสุดที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่สูงสุดในชีวิตของเรานั่นแหละนะครับไม่มีใครอยากที่พูดง่ายๆเลยอยากจะเป็นคนล้มเหลวในชีวิตอะนะเราอยากประสบความสำเร็จในจุดสูงสุดของชีวิตแต่บางทีต่อให้ฝึก skill ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็น one man show เป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราเองเพื่อให้บรรลุสิ่งที่เราอยากได้ในชีวิตบางทีมันก็ไม่สอดคล้องกันไงมันไม่สามารถที่ตอบสนองสิ่งที่เราอยากได้ได้ วันนี้เลยอยากจะแบ่งปันนะในเรื่องราวที่บอกว่าจริงๆถ้าเราจะ move on ในชีวิตประเด็นสำคัญที่สุดเลย move on ไปไหน move on ไปสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เป็นผลดีที่สุดในชีวิตของเราอะ ผลดีที่สุดที่เรามองหามาตลอดทั้งชีวิตนั่นแหละสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงฮะอย่างที่บอกไปแล้วคือ mindset กับ skill set สองอย่างเนี่ยฮะ mindset คือระบบวิธีคิด skill set คือทักษะที่เราจะต้องมีนะครับถ้าวันนี้เราฟังแล้วถ้ามันให้ได้ลองดูนะ mindset ในการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ ที่เราฟังอยู่ตอนนี้คือธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ถามว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ ประการแรกเลย ทำไมนะครับคนที่พร้อมสรรพในทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิตที่สมบูรณ์นะในทุกด้านอยู่แล้วอย่างเช่นคุณหมอลภาวัชรศิโรจน์นะประธานผู้ก่อตั้งบริษัทเอ็มสตาร์นะครับที่มีทรัพย์สินนะครับเป็นหลักหมื่นล้านอยู่แล้วนะครับสร้างบริษัทเอ็มสตาร์ขึ้นมาโดยที่ไม่มีภาระเงินกู้แม้แต่บาทเดียวท่านไม่ต้องทำเอ็มสตาร์ก็ได้แต่ท่านสร้างเอ็มสตาร์ขึ้นมากับอาคารของเอ็มสตาร์บนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งเนื้อที่ทั้งหมดแปดไร่สร้างอาคารขึ้นมาเต็มพื้นที่นะคือจำนวนสามไร่ตรงนั้นนะด้วยเงินสดทั้งหมดนะครับมูลค่าทั้งหมดอะมากกว่าหกร้อยล้านบาทด้วยการที่พัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เอื้ออำนวยและจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับสามารถใช้เครื่องมือ เอ็ม สตาร์ เข้ามาสร้างความสำเร็จตรงนั้นได้นะนี่คือเป็นสิ่งที่พิสูจน์อย่างดีว่าคุณค่าของความสำเร็จตั้งแต่ประธานผู้ก่อตั้งบริษัท เอ็ม สตาร์ เขามีนะครับและเขาก็รู้อีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้คือ move on คือก้าวผ่านก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของพวกเราได้เนี่ยท่านสร้างความคุ้มค่าในความสำเร็จครั้งนี้กับ เอ็ม สตาร์ จึงไม่แปลกว่า เอ็ม สตาร์ จึงออกแบบแผนธุรกิจที่ชื่อว่า Star Matching ทู ขึ้นมาเราแข่งขันกันที่ใครจะพาคนไปประสบความสำเร็จได้มากกว่ากันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบถ้าเราเข้ามาศึกษาแผนธุรกิจ Star Matching แล้วนะครับเราจะเข้าใจเลยว่าคือความเสมอภาคที่ทุกคนสามารถใช้ธุรกิจ เอ็ม สตาร์ กับแผน Star Matching เนี่ยในการที่หยิบยื่นออกไปให้เป็นโอกาสของผู้คนได้อย่างเสมอภาคนะครับแล้วเราเห็นต่อไปหรือไม่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราตัดสินใจนะครับว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้เนี่ยเรามองเห็นคุณค่าของมันไหมค่าคุณค่าของความสำเร็จตรงนี้มันคือจะเปลี่ยนแปลงเราไปทั้งชีวิตเราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นต้นตระกูลของคนที่ไม่รู้จักกับคำว่ายากจนอีกต่อไปเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่จะเป็นคนที่จะนำพาผู้คนให้เขาพ้นจากสิ่งที่เขาไม่อยากจะทนทนในชีวิตอีกต่อไปเราเห็นคุณค่าความสำเร็จตรงนี้ไหมเราเห็นคุณค่าของความสำเร็จตรงที่ถ้ามีใครก็ตามที่นำพาที่เรานำพาเขาจนกระทั่งเขาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตจนเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นมาได้นะคุณค่าของความความสำเร็จเนี่ยเราจะวัดกันที่ใครสะสมคำว่าขอบคุณได้มากกว่ากันอันนี้เป็นคุณค่าที่บางทีในชีวิตจริงนะฮะอาจจะหาไม่ได้แต่ในธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ให้ได้นะครับเราปรับเปลี่ยน mindset ของเราได้ไหมว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจธรรมชาติของธุรกิจธุรกิจนี้หลายคนฮะถ้าไปฟังจากข้างนอกเราจะเห็นเลยว่าหลายคนไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้หลายคนเขากำลังง่วนอยู่กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่ในที่สุดแล้วเขายังไม่ทราบเลยว่าชีวิตของเขาอะปลายทางมันคืออะไรแต่ในธุรกิจนี้นะฮะเวลาเราไปชวนผู้คนอาจจะเจอคำปฏิเสธอาจจะเจอคำที่เขาปฏิเสธและไม่เห็นด้วยแต่ Mindset ครั้งแรกของเราเลยเราจะต้องเข้าใจว่ากฎของธรรมชาติมันก็จะมีบางคนตอบรับบางคนก็จะปฏิเสธหรือแม้กระทั่งบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจแล้วอาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีกับเรา ขึ้นมาด้วยเราเข้าใจตรงนี้ไหมถ้าเราปรับเปลี่ยน mindset ของเราแล้วเราเริ่มจาก การที่เราเห็นคุณค่าของความสำเร็จเรื่องต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องเล็กไปทันทีนะครับเช่น คำปฏิเสธคำที่เขาไม่เห็นด้วยหรือแม้กระทั่งคำที่เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ไปทำอย่างอื่นก็ได้ไม่เห็นจะต้องมาทำธุรกิจพวกนี้เลยแต่จริงๆแล้วคุณค่าความสำเร็จที่ได้รับน่ะถ้าเขามองเห็นเขาจะรู้เลยว่านะครับมันเป็นเรื่องราวที่เราต้องก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เราเปลี่ยน mindset ของเราได้ไหมว่าธุรกิจนี้ถ้าเราจะประสบความสำเร็จเราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องไม่หยุดเรียนรู้ นะครับถ้าเราสังเกตหลายๆรอบประชุมนะครับใน Power Team ของพวกเราเนี่ย Diamond ณัฐพงษ์ชัยอักษรสิทธิ์ Diamond Star อีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Power Team ของพวกเราเนี่ยเขาจะพูดอยู่เสมอฮะงานของคนที่เป็นผู้นำงานของคนที่จะสร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเนี่ยนะครับเป็นงานที่มันมากเกินกว่าการที่ไปลงมือทำงานด้วยเรี่ยวแรงของตัวเองเพียงอย่างเดียว นะครับแต่เป็นคนที่เขาจะพัฒนาตัวเองให้มันเป็นผู้นำรอบประชุมต่างๆคือเขาจะไม่ขาดการเรียนรู้เพราะเขาจะต้องพัฒนาตัวเขาเองและพัฒนาองค์กรที่ตามเข้ามานะครับให้ใช้ห้องเรียนเหมือนที่เราได้ยินได้ฟังไปอะเปรียบเสมือนว่าเป็นสถาบันของการสร้างชีวิตสถาบัน ของการสร้างอาชีพขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเราเปลี่ยนแปลงมุมมอง mindset ของเราไหมว่าการยืนหยัดต่อเนื่องการไม่หยุดทำงานพื้นฐานการออกไปเปิดโอกาสให้ผู้คนการสะสมคำปฏิเสธการที่เราท้อจนชินนะ เป็นคำพูดที่ เราได้ยินจากในรอบเรียนรู้หลายๆครั้งนะถ้าเราท้อจนชินท้อจาก คำปฏิเสธแต่เราท้อแต่เราไม่ย่อท้อฮะเราไม่ย่นย่อเราไม่หยุดยั้งเรายังคงยืนหยัดที่จะลงมือทำอย่างต่อเนื่องถ้า mindset เรามีตรงนี้ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วอ่ะการ move on ครั้งนี้จะเป็นการ move on ที่เราไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา เราเคยตั้ง mindset ของเราไหมว่าการ move on ครั้งนี้จะเป็นการ move on ครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดและจะเป็นการ move on ครั้งสุดท้ายของเราและเราไม่ต้องไปเริ่มต้น ทำอะไรใหม่ คือนับหนึ่งใหม่อะไรอีกแล้ว เพราะมันจะส่งผลต่อชีวิต ของเราทั้งชีวิต นะครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะรู้เลยว่าการที่เราเข้ามาเรียนรู้อ่ะมันคือการที่เราจะมาเพิ่ม skill set คือเพิ่มทักษะของเราคนที่จะประสบความสำเร็จจะ move on จนกระทั่งเราได้สิ่งที่ดีในชีวิตเนี่ยนะครับใน เอ็ม ไซ ไม่ใช่เรื่องยากเลย ขอเราเพียงเก่งสินค้าฮะเก่งเรื่องราวของสินค้าเก่งเรื่องราวที่เราว่าเราใช้สินค้าเรารู้สึกว่ามันดียังไงเราสามารถไปเปิดโอกาส พูดถึงจุดดีจุดเด่น จุดที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น คนที่ใช้สินค้าตามเรามาเนี่ยคุณภาพชีวิตของเขาก็ดีขึ้น เราจะไปพูดถึงแล้วเราว่านอกจากคุณภาพสินค้านอกจากสุขภาพของเราดีขึ้นจากสินค้าของเอ็มสตาร์แล้วอะสินค้าเอ็มสตาร์มันยังเป็นเครื่องมือในการสร้างและดูแลชีวิตของเราด้วย นี่คือเรื่องราวของการเก่งสินค้า ถามว่าเราจะไปเรียนรู้จากไหนอะมันคือเก็บเกี่ยวจากรอบเรียนรู้ที่เราเข้าเรียนรู้ครั้งแล้วครั้งเล่านั่นเองนะฮะคนที่มี skill set ที่จะประสบความสำเร็จคือเป็นคนหนึ่งที่เก่ง ในการดูแล ดูแลใครครับ ดูแลตัวเอง ดูแลให้ตัวเองมีคุณภาพชีวิตดีๆที่สุด แล้วหลังจากนั้นก็มีคนใช้สินค้าตามเรามานะครับ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งในการที่จะดูแลคนใช้สินค้าที่เราเปิดโอกาส ให้เขาได้ใช้สินค้ากับเราในครั้งแรกๆนะครับ ถ้าเราเก่งสองอย่างนี้ฮะถือว่าเรามีทักษะที่ดีแล้วล่ะ เหมาะสมกับการจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เราเป็นคนหนึ่งที่เก่งแผนนะครับ เก่งแผนนี้เริ่มต้นจากอะไรฮะ เริ่มต้นจากเก่งแผนแรกเลย แผนการจัดลำดับความสำคัญของเวลาที่เรามีอยู่นะครับ เพราะแน่นอนครับ เราต้องเก่งแผนนะ ถ้าเราสามารถวางแผนการใช้เวลาของเราได้ เราก็จะรู้เลยว่าแผนการใช้เวลาของเราส่วนหนึ่ง เราจะไปทบทวนเรื่องราวของ เอ๊ะ แล้วชีวิตของเราอะเราเห็นคุณค่าของความสำเร็จไหม เราจัดเวลาเพื่อไปทบทวนว่าเราเข้าใจไหมว่าสิ่งที่เราทำมานะฮะ ในงานทุกงานน่ะมันก็จะมีคนตอบรับ มีคนปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นงานใดทั้งสิ้น วันนี้ มาทำธุรกิจเอ็มสตาร์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เราจะ move on ชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเราจะไม่ต้องกลับมา move on ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยนะครับ เราจะเป็นคนหนึ่งไหมที่เข้าใจธรรมชาติธุรกิจ เราจัดการ mindset เราจัดเวลาของเราไปจัดการ mindset ของเราว่า เราจะต้องจัดเวลาเข้ามาเรียนรู้ในรอบประชุมทุกครั้ง ไม่มีใครไม่เป็นไร แต่จะต้องมีใครครับ จะต้องมีตัวเรา เพราะเรา move on ชีวิต คนอื่น ไม่มีทางทำได้เลย ถ้าเราไม่เป็นตัวอย่างในการ move on ชีวิตของเราก่อน เราจะเป็นคนหนึ่งที่จัดเวลาของเราครั้งแรกเลยว่าเรา จะยืนหยัดต่อเนื่อง เราจะลงมือทำงานพื้นฐานอย่างไม่หยุดอย่างไม่หย่อน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดการทำงานพื้นฐาน คือเรากำลังหยุดความเติบโต หยุดการเจริญเติบโตของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ นะครับ หลังจากที่เราเก่งแผนในการจัดการเวลาแล้วอะสิ่งที่เราทำต่อมาคืออะไรฮะ นอกจากจัดการเวลาของตัวเอง เราก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ จัดเวลาในการที่จะไปเรียนรู้ว่า แล้วเราจะพูดความสวยงามของแผนธุรกิจเอ็มสตาร์ที่เราบอกเราเชื่อมั่นว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เนี่ย เราถ่ายทอดคนอื่นเข้าใจได้ไหมนะครับ เราจะเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ยอมเลย ที่จะจำนนต่อคำว่า พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เก่งแผนจะไม่มีคำนี้ออกมาจากคนที่เราไปเปิดโอกาสให้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวของความสวยงามของแผนธุรกิจ เราจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องการที่จะถ่ายทอด แผนรายได้ Star Matching ในรูปแบบที่จะทำให้คนที่ฟังแล้วเขาจะรู้ว่าเขา จะไม่ยอมพลาดโอกาสดีๆ ในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ การ move on ในครั้งนี้นะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะเป็นคนหนึ่งที่เก่งคน เก่งคนคืออะไรฮะ รู้จักการที่ อ่ะอย่างที่บอกไปฮะ คนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ สามรักสี่กล้าห้าสำเร็จ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าจะเป็นคนหนึ่งที่ มีเรื่องราวของการรู้จักการชื่นชมผู้อื่น การที่เราเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเอง มีความ ที่จะใช้ชีวิตที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จขณะเดียวกัน สิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่จะเป็นสิ่งที่คอยเกื้อหนุนและจุนเจือให้คนอื่น ได้สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะ เดินทางสู่ความสำเร็จได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องราวของเราเก่งคนนะครับ และแน่นอนฮะองค์กรธุรกิจที่มันมากขึ้นจากการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง mindset เปลี่ยนแปลง skill set พอองค์กรธุรกิจเรามากขึ้น เราจะรู้จักการอยู่ร่วมกัน เราจะรู้จักรู้จักการดูแลองค์กรของเรา และในที่สุดแล้วความสำเร็จอย่างอย่างยั่งยืนผลลัพธ์ที่เรามองหาในชีวิตอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะและที่สำคัญที่สุดกลับมาถ้าเราผูกเรื่องราวทั้งหมดที่ ไล่เรียงที่ผมถ่ายทอดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า mindset ของเราที่เราเปลี่ยนแปลง skill set ของเราที่เราเพิ่มขึ้นจากรอบเรียนรู้ มันจะทำให้เรา move on ไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดขึ้นมาได้นะครับคำถามก็คือ เรา เริ่มต้นจากการที่นะครับเราสัมผัสกับธุรกิจเอ็มสตาร์แล้ว เราสัมผัสจาก คนที่เรามาเปิดโอกาสให้กับเราแล้วนะครับ เราเปลี่ยนแปลงนะครับ การรับข้อมูล โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ด่วนสรุปแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นต่อไปเลยว่าเราต้องตอบกับตัวเองให้ได้ว่าผลลัพธ์ที่ว่ามันดีที่สุดอะสำหรับเรา ที่จะทำให้เราเชื่อ ที่เราจะทำรู้สึกว่ามันใช่ ในที่สุดแล้วเราก็จะชอบกับสิ่งที่มันตอบสนองต่อเป้าหมายที่สูงสุดชีวิตต่อ เป้าหมายที่สูงสุดในชีวิตของเราที่เราอยากได้ ตรงนี้มันอาจจะเป็นนามธรรมนะ มันอาจจะเป็นรูปแบบที่จับต้องไม่ได้อะคำถามก็คือว่า เราตอบตัวเองได้ไหมอ่ะไอ้คำว่านามธรรมนะลองแปลงมันออกมา อาจจะเป็นแปลงออกมาให้เป็นรูปธรรม แปลงออกมาเป็นจำนวนเงิน แปลงออกมาเป็นผลลัพธ์ที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือเป้าหมายที่เราอยากได้มาทั้งชีวิต มันจะมีแรงที่เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยน skill set เราจะ move on อย่างไม่รอช้า เราจะไม่ค่อยเป็นค่อยไป เพราะเรารู้ว่าเวลาทุกอย่างที่เราจะ move on ไปสู่ความสำเร็จของเราเนี่ยนะครับ ที่เอ็มตากำลังเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะรอได้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้เล่นได้นะครับคำถามก็คือว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดในชีวิตของเราอะนะครับ เราลองดูนะฮะ เราคิดยังไงนะครับกับรายได้ราว ห้าแสน บาท ถ้าเราใช้เวลา ประมาณไม่ถึงปี อาจจะสักเจ็ดเดือนแปดเดือนอะแล้วมันเป็นรายได้ที่เข้ามาในบัญชีของเราอะประมาณ ห้าแสน บาท หลายคนอาจจะคิดฮะโอ้มันมีงานเยอะแยะเลยอาจจะมีเจอคนอื่นฮะอาจจะเจอบริษัทนั้นบริษัทนี้นะที่เอาเงินไปลงทุนตูมหนึ่งนะฮะแล้วก็ชวนคนอื่นมาลงทุนอีกคนละตูมสองตูมสามตูมสี่ตูมห้าตูมสิบสิบตูมนะและผลตอบแทนมันก็กลับมามันอาจจะได้หลักแสนหลักล้านขึ้นมาได้แต่ผลลัพธ์ตรงนั้นคำถามก็คือว่ามันเป็นการ move on ในรูปแบบที่ไม่ใช่ในรูปแบบที่ เอ็ม สตาร์ กำลังจะทำในรูปแบบที่ Power Team กำลังจะทำ เพราะความสำเร็จที่รายที่ตอบแทนเป็นรายได้เข้ามา หาเราเนี่ยประมาณ ห้าแสน บาทเนี่ยมันคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำในสิ่งที่ถูกต้องจากการสร้างธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ใน รูปแบบที่ผลตอบแทนเกิดจากแผน Star Matching ที่บอกว่าเราแข่งขันกันในการพาคนประประสบความสำเร็จเราจะทำให้คนที่เห็นด้วยกับเราเนี่ยเขามีรายได้ตามๆเรามาเป็น ต้องบอกว่ายกแผงกันเลยทีเดียว แล้วรายได้ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเราคิดยังไงต่อไปว่าการ move on ของเราครั้งเนี้ยนะครับมันคือการที่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันคือการที่เรา หลังจากได้รายได้มากกว่า ห้าแสน บาทต่อเดือนที่รวมๆกันแล้วเนี่ยเออไม่ใช่ ห้าแสน บาทต่อเดือนรวมๆกันแล้ว ห้าแสน บาทเนี่ยมันคือการที่หลังจากที่ภารกิจการ move on ครั้งเนี้ยครั้งยิ่งใหญ่ของเราในชีวิตในครั้งเนี้ยมันคือการที่เรายังคงได้ passive income มากกว่า เดือนละ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปในอนาคตอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง passive income คืองานที่เรา เป็นผลลัพธ์ที่เป็นยอดปรารถนาของทุกชีวิตใช่หรือไม่เป็นงานที่เป็นรายได้ที่หยุดทำงานแล้วรายได้ยังไม่หยุด มันเป็นการที่เราสามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เรียกว่า passive income จากงานที่เมื่อก่อนนะครับ ไอ้คำว่าด่วนสรุปของเราอ่ะอาจจะเคยคิดว่าบริษัทนั้นเขาทำแล้วไม่เห็นได้เลยบริษัทนี้เขาทำแล้วไม่เห็นได้เลยแต่การ move on ครั้งนี้กับแนวทางที่ถูกต้องกับ เอ็ม สตาร์ มันคือสิ่งที่จะตอบสนองกับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่ได้รับนะครับก็อยากจะบอกสุดท้ายว่าจริงๆแล้ว เอ็ม สตาร์ เนี่ยมันทำในสิ่งที่เป็นไปได้ทำในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องเหนือกว่า สิ่งที่เป็นธรรมชาติและไม่ใช่เป็นเรื่องของการ motivate ไม่เป็นการในพูดในเรื่องที่มันเกินความเป็นจริงเพราะใน เอ็ม สตาร์ เองอ่ะพิสูจน์เลยว่าสิ่งที่ เอ็ม สตาร์ ทำได้แล้วเนี่ยมันคือผ่านกระบวนการนี้ทั้งสิ้นคือกระบวนการที่ทุกคนเข้ามาใช้สินค้าในปริมาณที่ทุกคนต้องการใช้นั่นแหละในปริมาณที่เป็นธรรมชาติของการใช้สินค้านั่นแหละคือมูลค่าแค่หลักพันต่อเดือนไม่มีการต้องลงโค้ดเล็กโค้ดใหญ่นะครับหรือชวนกันมาลงทุนใน การที่ต้องใช้ทุนทรัพย์ในปริมาณเยอะๆนะครับหลังจากนั้นเราก็พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เพิ่ม skill set ของเรานะครับใช้สินค้าเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ดูแลองค์กรของเรานะครับ บรรยากาศของการใช้สินค้าบรรยากาศของการเรียนรู้เมื่อทุกคนทำมากเข้ามากเข้าเข้าใจมากขึ้นมีความเชื่อมากขึ้นมีความจะเปลี่ยนแปลงจาก ความไม่ชอบในครั้งแรกๆนะครับมันชอบมากขึ้นเพราะความเข้าใจมันเพิ่มขึ้นใช้สินค้ามากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นเปิดโอกาสให้ผู้คนมากขึ้นตรงนี้แหละฮะความมากขึ้นความร่วมไม้ร่วมมือความร่วมแรงร่วมใจเนี่ยมันจะเกิดคำว่าเป็นกระแสขึ้นมา เมื่อกระแสมันเกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดเป็นแรงเหวี่ยงขึ้นมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างการใช้สินค้าการเรียนรู้การดูแลองค์กรบรรยากาศกระแสและแรงเหวี่ยงที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เกิดขึ้นได้ความสำเร็จที่เราอยากได้ในชีวิตนะฮะมันจะเกิดขึ้นได้ฮะไม่ต้องกังวลนะมันจะทำยากหรือไม่ skill ทั้งหลายที่เรามีทักษะทั้งหลายที่เรามีที่จะนำพาไปสู่ผลลัพธ์ทั้งหมดที่ผมพูดมานะมันคือการที่เราพากันใช้สินค้าแค่นั้นเอง หลังจากนั้นพากันไปไหนต่อฮะพากันเข้าห้องซูม ที่บริษัทและกลุ่มของเรามีคือห้องเรียนรู้ออนไลน์ที่เราพร้อมที่จะนำพาผู้คนไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะเราพูดจาภาษาเดียวกันเราเข้ามาชื่นชมกันเราเข้ามาพูดจาในเรื่องราวที่จะเป็นเครื่องมือในการนำพาและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เรา move on ไปสู่ความสำเร็จนะครับหลังจากนั้นเราก็พากันไปเข้างานแคมป์ไม่ว่าจะเป็นงาน เอ็ม Star Day Camp ที่บริษัทหรืองาน เอ็ม Star Camp ที่จัดขึ้นเดือนเป็นเดือนนะครับอันนี้คือรูปคือคือ แนวทางในการ ที่เราจะ move on เราจะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของพวกเราและมันเป็นไปได้เกิดขึ้นจริงในธุรกิจ เอ็ม Star ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นในกลุ่ม Power Team นะ มันคือ power สูงสุดมันคือความปรารถนาดีสูงสุดของทีมผู้นำของพวกเรานะที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเหมือนคำที่บริษัท เอ็ม Star บอกว่าจะทุ่มเททุกสรรพกำลัง เพื่อจะทำให้เป้าหมายของทุกคน ได้บรรลุ ในสิ่งที่ทุกคนอยากได้ให้ได้
ดาวจึงส่องแสงสุดที่แรงมี
มาด้วยกันทางนี้ที่สว่าง เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน
ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน
เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือแสงแห่งชัยชนะ สุดขอบฟ้าสุดปลายฝัน เก็บดาว